สวัสดีจ้ามาือนี้มือว่านไปสร้างหินจ้ากะสิมาทรงมือนี้หินไอ้งอนไองอนเดดดอกคันนี้เดดดอกหน้าซ้ายโอเคเดดดอกข่าวบีแตกๆบีฟอร์โอเคย่านฝากขอพระกันแลนออกไปแล้วอันโอเค มาส่งหินโอเคค่ะชาริกเกตจ้ะชาริเกตเฟิร์สเก็ดเอาไว้เดี๋ยวแล้วจ้าเดี๋ยวแล้วแป๊บนึงมา มาหลายครับเกีเยร์ไอ้ายใหญ่มากกัน right. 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 สมุนสร้อยหลายครับโอเคจ้าโอเคอะ y ล็อก o c k my c อ m e r a โ okay. อเค โน่ลิงก์เวลู่าฮ่าฮ่าฮ่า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 ฮอา่่ อาเวลูกอาเวส,สิบเก้าโตโจ้าอ่ะอ่ะอะอ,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 อเคสตอเพดขอบคุณค่ะ มาแล้วจ้ะหินหนึ่งคิวหกร้อยห้าสิบบาทค่าส่งร้อยห้าสิบรวมเป็นแปดร้อยบาทแต่ว่านันอันนี้สร้างยวนนันบ้านหอดนอนสระสะอาดจ้าสร้างหมู่ว้านเนี่ผวนผู้จองผู้จองนี่ไว้ครับโอเคค่ะ No, you're not. You should help me to do the garden first, please. You uh, um, outside, it's vegetable first. Not finished yet. <coughs> huh? <coughs> oh, God. Well, cloud yeah! Cloud. No! Put the thingy down. Put the thingy down. Yeah. Stop the weed come up. for onion เปลว่าสิเอาหอมขยายหอมจ้ะและใส่พันยายซอยก่อนอันแนวดามันหนักโอเคแดนทน